สวัสดีน้องทุกคนครับที่ติดตามทาง channel ของเราขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ วันนี้ฝนตกก็เลยได้ฤกษ์ดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการติดตัดยอดน้องๆที่ทำการโอนตังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็คของเรียบร้อยเตรียมส่งนี่นะครับ ก็ได้ถือโอกาสไปช้อปปิ้งมาครับ แล้วก็ได้ของมา 2 ถุงด้วยกัน เป็นของเดอะมอลล์นะครับ เป็นของเดอะมอลล์นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องหลายคนจะหาว่าพี่ซื้อขนมหม้อแกงมันพี่ไม่ได้ซื้อมานะ พี่ไป ซื้อของมาจากเดอะมอลล์มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในแต่ละถุงมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ถุงแรกกันเลย แอนแอนนี่เลยครับ Barbie Look Red Carpet นะครับ ดูราคากันก่อน ดูราคากันก่อนนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย 1,950 บาทนะครับ Barbie Look Red Carpet นะครับ ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ใส่ชุดสีชมพูสวยมาก 1,950 บาท ถุงแรกนะครับ ต่อมาถุงที่2ครับ เดี๋ยวไปดูถุงที่2กันเลยดีกว่า ถุงที่2 ถุงที่2ก็คือบาร์บี้เหมือนกัน นี่นะครับ แต่เป็นผิวสีนะตัวนี้สวยมากเลยนะครับ 1,950 บาทเหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันเลย น่าสวยมากเลย สรุปวันนี้พี่ก็หมดไปเกือบ 4,000 นะครับ ได้มา2ตัว น้องๆหลายคนสงสัยใช่ไหมครับ ว่า <laughs> มีคนมาถามพี่ตลกมากเลยใน YouTube ว่าคือบาร์บี้จริงหรือเปล่าคะ พี่อาจจะบอกนะว่าบาร์บี้ลุคมันไม่มีของปลอมนะครับ แล้วก็บาร์บี้แท้หรือว่าบาร์บี้ปลอมมันดูกันง่ายๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้พี่จะอาจจะเก็บ 2 ตัวนี้พี่จะเก็บเอาไว้เองนะครับ แต่ว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจริงๆ ตัวนี้นะสนใจจริงๆก็ทักแชทมาได้นะครับ พี่ขายราคาตามป้ายเลยนะครับ ที่จริงแล้วมันแพงกว่านี้นะ แต่ว่าพี่จะขายราคาตามป้ายเลยนะครับ โอเคพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้พี่ก็ขอตัว ไปแกะนางแบบของพี่ก่อนนะครับ บ๊ายบาย